มาอีกแล้วครับท่าน คู่รักคู่ชื่นนะครับ USB แฟลชไดร์ฟเพลงกรุงไทยออดิโอ ชุดนี้มีทั้งหมด 81 เพลงนะครับผมลิ้มบักเอี่ยมชื่อนี้พ่อตั้งให้นะจ๊ะ ลองมาฟังตัวอย่างเพลงกันนะครับ
ลมพัดช่ำ ดอกคำใต้กรุ่น หอมละมุนโชยกลิ่น
ใครคนนั้นที่
แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ